มากกว่า คุณเคยได้ยินตำนาน ของเขาวงกตกลางป่าที่ไม่มีใครกลับออกมาได้หรือไม่ มีบางอย่างในนั้นที่ไม่ใช่มนุษย์ และคืนนี้ผมกำลังจะพาคุณเข้าไปในที่ ซึ่งคนไทยเรียกกันว่าภูเขาแห่งความหลงลืม ที่ซึ่งเสียงกระซิบของอดีต ยังคงก้องกังวานในความมืด ประเทศไทยกับเขาวงกตต้องสาป ท้องฟ้าเหนือจังหวัดเชียงรายเริ่มมืดครึ้ม กลิ่นฝนชื้นปนกลิ่นไม้เก่าลอยเข้ามาในอากาศ ณ หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่ซ่อนอยู่ในหุบเขา มีเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงหลังพระอาทิตย์ตก การนักเดินทางหนุ่มจากกรุงเทพมหานคร ได้ยินเรื่องตำนาน เขาวงกตแห่งการหลงลืม เขาไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับ แต่ความอยากรู้อยากเห็นพาให้เขามาถึงที่นี่ ทางเข้าป่ามีเสาไม้เก่าผูกด้วยผ้าขาว ลวดลายบนผ้านั้นคล้ายตัวอักษรโบราณ เสียงระฆังเล็กๆดังแผ่วเบาในสายลม แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พื้นดินเย็นชื้นเมื่อเขาก้าวเข้าไป เสียงรองเท้ากระทบใบไม้แห้งดังชัดเจน แมลงกลางคืนเริ่มส่งเสียงประหลาด และกลิ่นควันกำยานบางอย่างลอยมาจากในป่า ยิ่งเดินลึกเสียงธรรมชาติก็เริ่มเงียบ เหมือนทุกสิ่งกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ ต้นไม้สูงใหญ่เรียงตัวเป็นทางแปลกตา แต่ไม่ว่ามองทางไหนก็เหมือนเดิม เหงื่อเย็นซึมออกจากขมับของเขา ใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มเห็นเงาร่างบางอย่างผ่านมุมสายตา แต่เมื่อหันไปมันกลับไม่มีอะไร เสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังมาจากด้านหลัง การหยุดเดิน เสียงนั้นยังคงชัดเจน ใกล้ขึ้น และใกล้ขึ้นอีก เขาหันกลับไปช้าๆ แสงไฟจากตะเกียงส่องให้เห็นรอยเท้าเล็กๆ รอยเท้าเหล่านั้นเปื้อนโคลน และหายไปตรงกำแพงไม้ที่ไม่ควรจะมีอยู่ที่นั่น เขาวางมือลงบนผนัง สัมผัสนั้นเย็นจัดราวกับน้ำแข็ง ผนังเริ่มสั่น เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เจ้ามาไกลเกินไปแล้ว แสงตะเกียงวูบวาบ เงาของเด็กหลายคนปรากฏรอบตัว ทุกคนยิ้มแต่ดวงตากลับว่างเปล่า เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงร้องไห้ การเริ่มถอยหลัง แต่ทางที่เขาเดินมา หายไป เสียงระฆังที่ได้ยินตั้งแต่ปากทางเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังอยู่ข้างหู เขาปิดหูแน่นแต่เสียงนั้นยังคงชัด และในความมืดมีบางสิ่งแตะไหล่เขาเบาๆ เขาหันกลับไป แสงตะเกียงดับลงทันที เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา และอีกเสียงหนึ่งที่หายใจพร้อมกัน เสียงนั้นอยู่ข้างหูของเขาเอง และพูดว่า เสียงนั้นพูดช้าช้าชัดถ้อยชัดคำ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า หัวใจของการเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เขาพยายามหายใจลึกๆเพื่อให้ตัวเองตั้งสติ แต่ยิ่งพยายามเสียงกระซิบรอบตัวกลับยิ่งดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงเดียวอีกต่อไป แต่เป็นหลายเสียง เสียงผู้หญิงเสียงเด็กเสียงชายชรา พวกเขากำลังพูดประโยคเดียวกัน ซ้ำแล้วซ้ำอีก เจ้ามาที่นี่ทำไม เจ้ามาที่นี่ทำไม แสงไฟวาบขึ้นอีกครั้ง ภาพตรงหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจ กำแพงไม้รอบตัวหายไป แทนที่ด้วยเส้นทางซับซ้อนที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา เส้นทางแต่ละสายมีผนังหินสีเทาปกคลุมด้วยตะไคร่น้ำ บนพื้นมีสัญลักษณ์ประหลาดคล้ายตัวอักษรเก่า และทุกทางเหมือนกันทั้งหมด การพยายามจดจำเส้นทางที่เดินเข้ามา แต่เมื่อหันกลับไป ทางด้านหลังกลับเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่ทางเดิมอีกต่อไป เขากระชับกระเป๋าเป้แน่น หยิบตะเกียงขึ้นมา และเริ่มเดินต่ออย่างระมัดระวัง เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนในเขาวงกต มันฟังดูไม่เหมือนเดินคนเดียว ทุกครั้งที่เขาหยุดเสียงฝีเท้าก็ยังคงดังต่อ เหมือนมีใครอีกคน เดินตามอยู่ข้างหลัง เขาหันกลับทันที ไม่มีใคร เพียงแค่ผนังหินเย็นชื้นและเงาของตัวเอง แต่ทันใดนั้นเงาของเขาขยับก่อนที่ตัวเขาจะขยับ ใครอยู่ที่นั่น เขาตะโกนออกไป เสียงสะท้อนกลับมาเหมือนมีใครหัวเราะเบาๆ กลับไปไม่ได้แล้ว เสียงนั้นพูดช้าๆ เขารู้สึกได้ถึงแรงลมเย็นพัดผ่านต้นคอ กลิ่นเน่าจางๆลอยมากับลม เขาเริ่มวิ่ง แต่ทุกครั้งที่เลี้ยว ทางกลับเหมือนนวลกลับมาที่เดิม เขาวิ่งจนหอบเหนื่อย เหงื่อผสมกับฝุ่นจนแสบตา เขาทรุดตัวลงกับพื้น และในแสงตะเกียงสลัว เขาเห็นข้อความบางอย่างที่ถูกขีดไว้บนผนัง อย่าหยุดเดิน อย่ามองกลับหลัง ตัวหนังสือนั้นถูกเขียนด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่หมึก สีแดงเข้มคล้ายเลือดเก่าแห้งติดอยู่ เขาค่อยๆถอยห่างจากผนัง และตอนนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กอีกครั้ง เสียงนั้นอยู่ใกล้มาก ดังมาจากทางขวามือ เขาเห็นเงาเล็กๆยืนหันหลังอยู่ปลายทางเดิน ไหล่ของเด็กสั่นสะท้าน การลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้าไปช้าๆ หนู เป็นอะไรหรือเปล่า เขาถามเสียงสั่น ไม่มีคำตอบ เพียงแค่เสียงสะอื้นยังคงดังต่อเนื่อง เขาก้าวเข้าไปอีกไม่กี่ก้าว เงานั้นเริ่มสั่นแรงขึ้น และในวินาทีที่เขาเอื้อมมือไปแตะไหล่เด็กคนนั้น เด็กหันกลับมาทันที ใบหน้าของเด็กไม่มีตาไม่มีปาก มีเพียงผิวซีดขาวเรียบเนียน เลือดสีดำเริ่มไหลออกจากช่องว่างตรงที่ควรเป็นดวงตา และเด็กคนนั้นเริ่มหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นสูงแหลมและก้องไปทั่วเขาวงกต ตะเกียงในมือของการดับลงทันที เขาตะโกนด้วยความตกใจ เสียงหัวเราะยังดังไม่หยุด มันไม่ใช่เสียงเดียวอีกต่อไป แต่เป็นเสียงนับสิบเสียงนับร้อยจากทุกทิศทาง เขาก้มมองมือของตัวเอง เลือดสีดำเปื้อนอยู่เต็มมือ ราวกับว่าเขาเพิ่งแตะต้องสิ่งที่ไม่ควรแตะต้อง เขาเริ่มวิ่งอีกครั้ง ไม่รู้ว่าไปทางไหน แต่ทุกทางดูเหมือนจะพาเขากลับไปที่เดิม ทางเดินแคบลงเรื่อยๆ ผนังข้างทางเริ่มขยับเหมือนกำลังหายใจ เสียงลมหายใจของเขาเริ่มสั่น และหัวใจเต้นจนแทบระเบิด เมื่อเขาคิดว่าไม่มีทางออก สายตาของเขาเหลือบเห็นบานประตูไม้เก่าที่มีลวดลายประหลาด เขาวิ่งเข้าไปเปิดทันที ประตูเปิดออกพร้อมเสียงลั่นดังสะเทือน เบื้องหน้าคือห้องกว้างมืดสนิท กลางห้องมีแท่นหินสูง และบนแท่นนั้นมีสิ่งหนึ่งนอนนิ่งอยู่ มันคือร่างของชายคนหนึ่ง สวมเสื้อผ้าแบบเดียวกับการ หน้าตาเหมือนเขาทุกประการ การยืนนิ่ง มือเย็นเฉียบ เขาเริ่มถอยหลังช้าๆ แต่ทันใดนั้นร่างบนแท่นก็ลืมตาขึ้น ตาของมันเป็นสีดำสนิท ริมฝีปากค่อยๆยกยิ้ม ในที่สุดเจ้าก็กลับมา เสียงนั้นพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเดียวกับเขาเอง พื้นเริ่มสั่น ผนังของห้องแอร์ตกออกเผยให้เห็นเส้นทางอีกหลายสาย เงาดำจำนวนมากพุ่งออกมาจากทุกทิศทาง ล้อมรอบตัวเขาไว้ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ ไม่มีใครเลย เขาพยายามตะโกน แต่เสียงของเขากลับไม่ออกจากปาก ร่างของเขาเริ่มรู้สึกเบา เหมือนกำลังถูกดูดเข้าไปในอากาศ แสงสลัวจากตะเกียงลอยอยู่เหนือแท่นหิน มันส่องให้เห็นบางสิ่งที่สลักอยู่บนพื้น เป็นประโยคภาษาไทยโบราณ อ่านได้เพียงบางคำ ผู้ที่เดินเข้ามาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เงาดำเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามถอยหนีแต่ขาไม่ขยับ ความเย็นแผ่ขึ้นจากพื้นจนถึงหน้าอก เขาเห็นเงาของตัวเองแตกกระจาย และรวมเข้ากับเงาของชายบนแท่น เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังจนแก้วหูแทบแตก ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว เขารู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในหลุมลึกไม่มีที่สิ้นสุด ก่อนที่สติจะดับวูบ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขา เขาวงกตไม่เคยปล่อยใครไป เพราะเจ้าคือคนต่อไป เสียงหัวเราะสุดท้ายดังสะท้อนในความมืด และเงียบลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อความเงียบเข้าครอบงำ เขารู้สึกเหมือนลืมทุกอย่างไปหมด ชื่อของตัวเอง เหตุผลที่มา แม้แต่โลกภายนอก เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าทางเข้าเก่าในหมู่บ้านเดิม เสาไม้ผ้าขาวและเสียงระฆังลมยังอยู่ที่เดิม แต่บางอย่างแตกต่างไป ในมือของเขามีตะเกียงเก่า มีรอยเลือดแห้งติดอยู่รอบขอบโลหะ และที่เสาไม้ตรงหน้า มีชื่อ การ เขียนไว้ด้วยสีแดงเข้ม เสียงระฆังดังอีกครั้ง และในเงาของต้นไม้ใกล้ๆ มีใครบางคอนอกำลังมองเขาอยู่เงียบๆ เสียงระฆังยังคงดังแผ่วเบาในอากาศยามค่ำ สายลมเย็นพัดผ่านหน้าเบาๆราวกับจะกระซิบอะไรบางอย่าง การยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสับสน เขาจำได้เพียงว่าเขาเคยเข้าไปที่ไหนสักแห่ง แต่ตอนนี้ทุกสิ่งในหัวของเขาว่างเปล่า หมู่บ้านเงียบสงัด ไม่มีแสงไฟจากบ้านหลังใดเลย มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาบนพื้น เขาเดินช้าๆไปตามทางเก่า พื้นดินยังคงเย็นชื้นเหมือนเดิม แต่บรรยากาศกลับต่างออกไป ทุกก้าวที่เขาเดินเสียงระฆังจะดังตาม เหมือนมีใครบางคนเดินตามอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อเขาหันกลับไป มีเพียงลมที่พัดผ้าขาวให้ปลิวไหว เขามองเห็นเงาของตัวเองสะท้อนบนบ่อน้ำใกล้ๆ ในตอนแรกมันดูปกติ แต่เมื่อเขาเพ่งมองอีกครั้ง เงานั้นกลับยิ้ม ยิ้มกว้างงบว่าที่มนุษย์จะยิ้มได้ หัวใจของการเต้นแรง เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว บ่อน้ำเริ่มกระเพื่อม และเสียงกระซิบที่คุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้ง ยินดีต้อนรับกลับ เจ้าคนใหม่ของเขาวงกต การสะดุ้ง มือในกำตะเกียงแน่นจนโลหะเย็นเฉียบบาดผิว เลือดหยดลงบนพื้น ทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง แสงจันทร์หายไป หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเริ่มบิดเบี้ยวราวกับภาพในกระจกที่แตก และเขารู้ตัวในวินาทีนั้นเอง ว่าเขาไม่ได้ออกมาจากเขาวงกตเลย ภาพสุดท้ายก่อนทุกอย่างดับมืด คือรอยยิ้มของเงาในบ่อน้ำที่ค่อยๆ ยกตะเกียงขึ้น และเดินเข้าไปในป่าลึก จากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครพบเห็นการอีกเลย มีเพียงเสียงระฆังที่ยังคงดังทุกคืนในหุบเขาเชียงราย และคนในหมู่บ้านเชื่อว่า มันคือเสียงของผู้เฝ้าเขาวงกตคนใหม่ ประเทศไทยกับเขาวงกตต้องสาปจบลงตรงที่เสียงระฆังยังคงก้องกังวาน และเงาหนึ่งยังคงรอคนหลงทางคนต่อไปอยู่ในความมืดนั้น